วันนี้นะคะมีคำถามจากคุณแม่ค่ะ ว่ามีอาการเจ็บบริเวณซี่โครงนะคะ เวลาไอจามแล้วก็มีอาการเจ็บมากขึ้นนะคะแล้วเจ็บถึงขั้นยกแขนขึ้นไม่ได้เลย ซึ่งถามว่าตรงนี้เป็นอาการที่ผิดปกติไหมเดี๋ยววันนี้มาอธิบายให้ฟังค่ะ อาการที่บอกว่าเป็นลักษณะของอาการเจ็บที่บริเวณซี่โครงคือตรงไหนนะคะ ก็คือบริเวณซี่โครงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้างขวาข้างซ้ายนะคะ จะเป็นซี่โครงด้านบนหรือว่าซี่โครงที่บริเวณใต้ราวนมก็ได้นะคะ บริเวณนี้ทั้งหมดของเราจะเรียกว่าเป็นซี่โครงค่ะ ถ้าหากว่ามีอาการเจ็บในลักษณะของการหายใจเข้าหายใจออกนะคะ หรือว่าแม้แต่การที่เรามีการขยับนะคะ แขนนะคะ หรือกรณีที่เราเคลื่อนไหวตัวเอามือกดลงไป แล้วมีอาการเจ็บตรงนี้เขาเรียกว่าอาการเจ็บซี่โครงค่ะ อาการเจ็บซี่โครงนี้นะคะ เกิดจากการอักเสบค่ะของกล้ามเนื้อหรือเอ็นนะคะ ที่ยึดระหว่างซี่โครงแต่ละซี่ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งสาเหตุนะคะอาจจะเกิดจากการที่เราเคลื่อนไหวผิดท่านะคะ นอนทับนะคะ หรือแม้แต่ในคนท้องค่ะ ที่มีมดลูกขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่กดทับบริเวณซี่โครงของเรา และทำให้เกิดการอักเสบขึ้นได้ค่ะวิธีการแก้ไขหรือการรักษานะคะ ก็คือการรับประทานยาแก้ปวดค่ะ ในคนท้องเราสามารถที่จะทานยาพาราเซตามอลได้นะคะ สามารถที่จะใช้สเปรย์นะคะ ที่ช่วยในการพ่นนะคะ ลดอาการปวดนะคะ ใช้เป็นกอเอี๊ยะหรือน้ำมันนะคะ ทาบริเวณซี่โครงก็ได้ค่ะ แต่ไม่แนะนำให้ไปกดหรือนวดนะคะ เพราะว่าจะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นสำหรับคนที่ไม่ได้ตั้งครรภ์ถ้าหากมีอาการเหล่านี้ค่ะ ยาแก้ปวดที่จะใช้ได้ก็คือเป็นยากลุ่มแก้ปวดที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะ สามารถที่จะทานได้ไม่ว่าจะเป็นบูเฟนนะคะ หรือพอนสแตนก็สามารถที่จะทานได้ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วนะคะ แม้ว่าเราจะทานยาค่ะ อาการปวดก็มักจะต้องใช้เวลาค่อนข้างนานเหมือนกันค่ะ ประมาณ เจ็ด วันนะคะ เป็นอย่างน้อยถึงจะหายอย่างสนิทดีนะคะ หรือในคนที่ไม่ใช้ยาเลยเนี่ย ถ้าหากว่าเราใช้การพักนะคะ ไม่ไปนอนทับ ไม่ไปใช้งานมากจนเกินไปเนี่ย ก็สามารถที่จะค่อยๆหายเองได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าก็ใช้เวลานะคะสำหรับคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ เนื่องจากว่ามดลูกของเรานะคะ แล้วก็น้องก็โตขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นอาการเหล่านี้สามารถที่จะเป็นๆหายๆได้นะคะ สามารถที่จะเริ่มเป็นได้ตั้งแต่ในช่วงตั้งครรภ์สัก ห้าถึงหก เดือนขึ้นไป บางคนอาจจะเป็นในช่วงใกล้ๆคลอดนะคะ ซึ่งสามารถที่จะยืนยันได้เลยว่าอาการนี้ไม่ส่งผลเสียต่อคุณแม่และเด็กค่ะ แต่ว่าจะทำให้คุณแม่มีอาการปวดแล้วก็ทรมานได้ เพราะฉะนั้นนะคะ หมอแนะนำให้ทานยาแก้ปวดเพื่อลดอาการปวดไว้ก่อนนะคะ ยังไงก็ขอให้คุณแม่และก็น้องมีสุขภาพแข็งแรงค่ะ